เฮ้ย อยากทำหนังโจรสลัดวะกับสินค้าอะไรดีวะ
ก็กดเลย
ปรินเตอร์ว่ะเฮ้ย แล้วปรินเตอร์กับโจรสลัด มันจะเข้ากันยังไงวะ
มันก็ต้องเข้าได้สิวะเฮ้ย ไป ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้ สมบัติที่ทุกคนตามหาต้องเป็นของฉัน ฉัน เฮ้ย ถึงแล้ว ใช่เหรอวะ ไม่มีหรอก สมบัติอะ
ปริ้นมาไม่ดีก็เงี้ยแหละ ใช้ปรินเตอร์เลเซอร์ Brother รุ่น เอช แอล หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ ซี ปรินเตอร์แบบ monochrome เลเซอร์ขนาดเล็กใช้งานง่าย และมีความเร็วในการพิมพ์สูงสุด ยี่สิบ แผ่นต่อนาที ตัวเล็กแต่สเปคเยี่ยม แถมประหยัดหมึกอีกด้วย
โอ้คมกิฟ ลูกนี้ใช้นานแล้วเนี่ย
ไม่ว่าอาชีพไหนก็ใช้ได้ แม้แต่โจรสลัด Brother
ทางไหนวะ เอ้ยเอา